สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
มาแม่ลุกลุกลุกหยุดกิน
ใช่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 แต่ขายไม่ได้อันไหนอยากได้อะไรว่ามาไม่มีปัญหาครับผมพวกพี่จะได้ไม่เสียเวลา
เราขายได้
ยังแต่มันมีคนต่างชาติซื้อผมก็ยัง
ก็คือ อืม
ประมาณนั้นครับผมโอเคถ้าได้แล้วพี่บอก
จีน
ของผม center ไหมได้ไหมฮะ
ได้
ได้ครับ ก็พอไม่น่าพร้อมใช่ฮะ
<laughs> พี่กันวันนี้มาเปิดตัว
ครับ ครับ
Friend เราเป็น Friend ด้วย
เป็น Friend of the Boys ครับก็คือจริงๆแล้วเอาแบบเข้าใจง่ายสุดก็คือเป็นมูลนิธิของพี่เก๋นะครับที่ช่วยน้องหมาน้องแมวในเรื่องต่างๆของสังคมที่เราพอจะช่วยได้สาเหตุก็เนื่องจากว่าผมก็เป็นสายหมาอยู่แล้วนะครับเลี้ยงสุนัขมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็รู้จักพี่เก๋มาแต่ไหนแต่ไรเหมือนกันแล้วก็พวกเราจริงๆแล้วฮะทั้ง12คนรวมไปถึงก่อนหน้านี้ครับมันก็จะเป็นกลุ่มพี่น้องที่สนิทกับพี่เก๋อยู่แล้วแล้วก็เป็นสายหมาสายแมวกันหมดนะครับเราก็อยากจะช่วยน้องหมาน้องแมวเท่าที่เราจะช่วยได้เนื่องจากว่าเปรียบเสมือนว่าเราเป็นคนที่อยู่ในสื่อเนาะเราก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างจะ เป็นที่ได้ยินมากกว่าคนอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วมีคนอยากช่วยเหลือเยอะเลยครับแต่ว่าในเมื่อเรามีเสียงดังกว่าพวกเขาเราก็ใช้ณสถานที่นี้ให้เป็นประโยชน์ก็คือทำให้เสียงของเรามันได้ยินในวงกว้างมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
อืม
ครับ
เราอยากจะเขาเรียกอะไรผลักดันว่าแบบยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วมันมีหลายด้านมากครับที่เราควรจะช่วยกันนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วแน่นอนว่าเราก็ต้องเลี้ยงด้วยความรักความเข้าใจแล้วก็รู้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างควรจะเลี้ยงเขาแบบไหนนะครับแล้วก็สำหรับ สัตว์จรต่างๆอะไรแบบนี้เราควรจะต้องดูแลสังคมเราอย่างไรที่เราเห็นแบบเนาะที่เราเรียกกันขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันหมาข้างถนนหรือว่าหมาที่ไม่มีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าเขาอยากเป็นอย่างนั้นไหมเขาคงไม่อยากหรอกถ้าเลือกได้คงอยากมีเจ้าของแล้วก็อยู่บ้านแบบมีความสุขดีๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ในเมื่อมันเลือกไม่ได้เราควรจะทำยังไงให้ปัญหามันถูกขจัดไปโดยเร็วที่สุดมันก็ต้องแก้จากต้นตออาจจะเป็นเรื่องของการทำหมันเพื่อให้เขาไม่ได้แพร่ขยายพันธุ์ไปมากกว่านี้โดยที่เขาไม่มีเจ้าของจาก1ก็จะเป็น2 2ก็เป็น4อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ความเจ็บป่วยของสัตว์เหล่านี้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายใครจะเป็นคนรับผิดชอบเท่าที่พวกเรารู้กันมาโดยทั่วกันก็คือพี่เก๋ก็จะเป็นคนรับผิดชอบมาโอ้โหหลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้คำว่ามหาศาลนะครับ
อืม
ถ้าเราจะพอช่วยกันได้แม้คนละเล็กคนละน้อยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะในส่วนของเราเราจะใช้ตรงไหนเป็นกระบอกเสียงหรือบอกอะไรใครอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วพวกเราทั้ง 12 คนนะครับก็อยากช่วยในทุกๆมุมแต่ว่าเราก็จำแนกแยกหน้าที่กันเพื่อให้เสียงในแต่ละคนจำเพาะเจาะจงไปในแต่ละ category นะครับของผมก็จะเป็นเรื่องของแมวไม่เจ็บนะครับแมวไม่เจ็บพูดง่ายๆคืออย่าเจ็บเลยนะครับถ้าเจ็บแล้วใครทำหน้าที่รักษาค่าใช้จ่ายมาจากไหนหรือว่าเราควรจะต้องช่วยเหลือสัตว์ที่มีความเจ็บป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุอย่างไรรวมไปถึงการทำหมันด้วยครับก็คือแก้ในเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรเงี้ยครับอย่างสมมุติว่าเป็นต้าเหนิงเป็นป๋ากิ๊กหรือว่าเป็นพี่จอยอนันดานะน้องมิวอะไรก็แล้วแต่ครับคือเราทุกคนก็จะคน รับไปคนละหนึ่ง category ของมุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหาบ้านให้น้องไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าโอเคเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรประมาณนี้นะครับทุกแต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปแต่สุดท้ายแล้วคือหน้าที่เดียวกันแหละครับคือทำให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้ครับคือถ้าเลี้ยงจงเลี้ยงด้วยความรักนะครับแต่ปัญหาในเมื่อที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้เราก็ต้องคอยดูแลสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
พี่กันอัปเดตนิดนึงเห็นล่าสุดมีการ
ครับ
โพสต์ขาย
ขาย
ใช่ประกาศขายที่ที่เชียงใหม่ครับผมใช่
ที่เชียงใหม่ เห็นบอกว่าเป็นทำเลทองเลย
คือที่ของใครใครก็บอกของตัวเองสวยแหละเอาจริงๆแล้วเนาะคือของผมซื้อไว้เพราะว่าคิดว่ามันก็สวยในมุมของเราและมุมของโดยตลาดด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนที่คิดไว้กะว่าจะไปทำโครงการอสังหาอะไรไว้บางอย่างนะครับแต่ว่าพอมีลูกแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยยังคิดว่าไม่น่าจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่นะตรงนั้นแล้วก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราปล่อยดีกว่าคือราคาที่มันก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มันก็ขึ้นในทุกๆวันเงี้ยนะครับเรารู้สึกว่าถ้างั้นเราปล่อยให้คนที่เขาอยากได้ดีกว่าแล้วเราก็ไปลงทุนกับสิ่งอื่นหรือว่าถ้าอยากได้ที่ก็มาซื้อแถวๆบ้านหรือในกรุงเทพเอาละกันอย่างเงี้ยครับ
40 ล้านใช่ค่ะ40
พอประกาศ
ล้านเลย
ครับ
ค่ะมันสวยมากใช่ไหมคะที่ตรงนั้น
คือสำหรับผมก็ว่าสวยแล้ว <laughs> ถูกไหมคือ สำหรับที่ดินมันต้องรอเนื้อคู่อยู่แล้วมันไม่ใช่ของที่ประกาศวันนี้แล้วพรุ่งนี้ขายได้เนี่ยผมว่าทุกคนที่มีที่ดินจะพอรู้ มันราคาที่เรารู้สึกหรือราคาที่เราพูดกันมันเป็นราคา ตั้งใช่ไหมฮะสุดท้ายราคาขายจริงมันก็อยู่ที่ราคาตลาดทั้ง demand และ supply ที่มันต้องประกอบกันแล้วก็ happy กันตรงกลางแต่ว่าโดยณราคาตลาดณที่แถบนั้นสมมุติว่าเดินจากที่ผมไปก้าวหนึ่งอ่ะเป็นที่ของอีกคนหนึ่งซึ่งตรงนั้นก็ขายกันไร่ละ7 ล้าน
อืม
ซึ่งของผมและตรงนั้นมัน7ไร่จริงๆแล้วถามผมว่าถ้ามันต้องมี compare ครับถ้าเปรียบเทียบของผมอ่ะไม่แพง
อืม
ถ้าวงเล็บถ้าเปรียบเทียบกับที่ข้างๆหรือว่าที่ area นั้นแต่พอพูดว่าโอ้ตั้ง 40M เนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกโอ้โหเฮ้ยมันแพงมากอะอะไรอย่างเงี้ยครับเท่านั้นเองครับก็รอเนื้อคู่ครับแค่นั้นเอง
ค่ะพอประกาศไปแล้วมีคนสนใจบ้างคะ
ก็มีครับส่วนใหญ่จะมีแต่ว่าพอเจอราคาก็เป็นเรื่องปกติซึ่งเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไว้อยู่แล้วครับคือถ้าเจอราคาแล้วเขาไม่ไหวก็นั่นแปลว่ามันก็ไม่ match กันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายก็เท่านั้นเองครับเป็นเรื่องปกติมากๆก็มีต่างชาติมาขอซื้อครับแต่ว่าในใจเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากให้ที่สวยๆที่ในสายตาเรานะเราอยากให้มันอยู่กับคนไทยที่เขาพร้อมจะพัฒนาที่ดินคือในใจคิดเอาไว้ว่าอยากให้ตรงนั้นมันเป็นรีสอร์ทมั้งหรือว่าเป็นแบบว่า Home Healthcare สำหรับคนผู้สูงอายุซึ่งประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในเร็ววันนี้ประมาณ10 ปีไม่เกินนี้แต่ว่าเราคงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไป invest แล้วก็ invest ทั้ง เงินและเวลาที่อยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยครับว่าคงจะต้องอยู่กรุงเทพดูลูกเนี่ยนะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับใครบางคนที่ มันเหมาะกับเราแค่นั้นเองครับ
แต่ถ้าเป็นตัดสินต่างประเทศ
เปลี่ยนใจไหมอ่ะมีวิถีเดียวที่จะเปลี่ยนใจคือสมมติ7 ไร่นะคือต้องบอกที่ข้างๆเป็นที่ของพี่ลิงคือผมกับพี่ลิงก็ซื้อพร้อมกันนะครับแล้วก็พี่ลิงยังเก็บไว้อยู่นะครับเพราะว่าพี่ลิงมีญาติอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วนะครับเป็นภรรยาเก็บของพี่ลิงเขาอยู่เชียงใหม่ ใช่
ไม่ได้นะคะ
อันนี้ข่าว
หมายถึงภรรยาของเขาเก็บไว้ที่เชียงใหม่
โอเค
ผมแยกประโยคไม่ดี
เราเว้นจังหวะผิด
ใช่ใช่ใช่ อะไรวันนั้นคือในใจกำลังคิดว่าสมมตินะครับสมมติว่านะตรงนั้นมันมีการพัฒนาที่ดินเกิดขึ้นเช่นมันเป็นรีสอร์ทที่สร้างโดยพี่ลิงเพราะพี่ลิงเขาก็มีรีสอร์ทโมริดาอยู่ใช่ไหมที่สวนผึ้งถ้าสมมุติว่าเขาทำจริงๆผมอาจจะเก็บไว้อาจจะสักไร่หนึ่งมั้งสมมตินะครับว่าเพื่อทำเป็น resident ของตัวเอง จะได้ให้พี่ลิงดูแลไปเลยพูดง่ายๆเหมือนปัดภาระดูแลให้ฉันเลย แล้วเวลาผมไปมันก็จะได้ไม่ต้องปัดกวาดหรือว่าดูว่าอะไรเสียไม่เสียอะไรเงี้ยครับส่วนที่อื่นก็ปล่อยเขาพัฒนาที่ดินไปอาจจะเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรว่ากันไปเลยครับแต่ถามว่าเปลี่ยนใจไหมก็เป็นไปได้แต่คงน้อยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากจะมีบ้านตากอากาศสมัยวัยรุ่นนะเนาะแบบเรามีบ้านที่เชียงใหม่ก็ดีเนาะแต่ไปมาก็กลายเป็นว่าสมมุติว่าเราไปเชียงใหม่จริงๆแล้วเราก็อยากอยู่สบายอ่ะแล้วยิ่งพอมีลูกแล้วด้วยนะครับเราเลือกนอนโรงแรมดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องมาลุ้นด้วยว่าน้ำไหลไหม
อืม
ไฟเสียหรือว่าอะไรเสียหรือเปล่าเราเลือกความสะดวกสบาย ที่มันเป็นแบบนั้นดีกว่าครับ
อืม
อันนี้คือตัดสิทธิ์ต่างชาติเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่อยากขายต่างชาติจากใจเลยคือเงินใครก็อยากได้ครับแต่ว่าผมก็อยากได้นะแต่ว่าพอเป็นต่างชาติผมยังรู้สึกว่า ถ้าที่ของผมมันติดน้ำติดเขา
ค่ะ
ติดถนนใหญ่ผมก็เลยรู้สึกว่าโหถ้าที่ตรงนี้สมมติอีก20 ปีผ่านไปอ่ะแล้วผมบังเอิญผ่านไปตรงนั้นแล้วรู้ว่าเจ้าของนะตอนนี้เขากลายเป็นว่าทำ รีสอร์ทคอนโดที่ owner คือต่างชาติ
อืม
มันรู้สึกแปลกๆเราตรงๆแล้วนะคือผมก็ยังมีความรู้สึกแบบนี้ยอมรับไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับแต่ยังรู้สึกว่าอยากให้เป็นของคนไทยเพราะว่าเจ้าของเก่าที่ขายผมอ่ะเขาก็ขายเพราะความเอ็นดู
อืม
เหมือนกันเพราะเขาเป็นสถาปนิกชื่อดังอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เขาบอกว่าที่ขายให้เพราะว่ารู้ว่าคนซื้อคือกันกับลิงที่อยากได้ที่ตรงนี้จริงๆแล้วเขาก็ถามด้วยจะไปทำอะไร
อืม
จะขายเหรอหรือยังไงผมก็เก็บไว้ครับยังไม่รู้ทำอะไรแต่แค่รู้สึกว่าที่มันสวยๆซึ่งก็เป็นเจตจำนงของเจ้าของเดิมตรงที่ว่ามีต่างชาติขอซื้อเขาเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่ขาย ได้
อันนี้พี่บอยร่วมตัดสินด้วยไหมคะการแบบว่า
ตัดสินใจ
ด้วยครับด้วยเขาก็บอกถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ขายไปเถอะแล้วก็ไปลงทุนอย่างอื่นไปแล้วก็diversify
ขาย
ในการลงทุนไปอย่างเงี้ยครับ
ตัดใจขายยากนะคะที่
แต่ใจขายไม่ยากครับแต่ขายยากครับ ใช่ฮะใช่
เออก็มาลงทุนอย่างอื่นซื้อนาฬิกาเพิ่ม
ใช่ส่วนใหญ่ก็ยืมเพื่อนเอาครับ
ห้ามพูดว่าสื่อแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่ครับแล้วมันก็มีการลงทุนหลายรูปแบบก็แล้วแต่ทักษะความรู้ของแต่ละคนนะเนาะอะไรเงี้ยคือผมก็ถนัดบางอย่างไม่ถนัดบางอย่างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าที่ดินก็ได้ learning curve แล้วว่าโอเคเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัด
อืม
ครับผม
อย่างนอกจากพื้นที่ตรงที่เชียงใหม่มีที่อื่นอีกไหม
ครับ ไม่มีนะครับผมเล่นที่อย่าเรียกว่าเล่นเลยคือผมลงทุนที่ดินไม่ค่อยเป็นอย่างพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงจะเป็นคนที่ลงทุนที่ดินเป็นเพราะเขาจะรู้ว่า area ไหนเป็นอย่างไรโฉนดเมื่อก่อนผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโฉนดคุดแดงคืออะไรหรืออะไรเงี้ยน้ำไฟต้องขอยังไงต้องไปติดต่อที่ดินอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยครับพี่ลิงเขาจะรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อะไรเงี้ยเราก็ไปเชี่ยวชาญทางด้านที่เราถนัดดีกว่าเงี้ยครับ
ทำไมเราไม่ขายให้พี่ลิง
อะไรฮะพี่ลิงรู้สึกว่าตอนนี้ก็ฝืดๆนะครับ <laughs> ครับประมาณนี้
พี่ลิงเริ่มแบบมันโดนหลายเรื่องแล้วโดนหลายเรื่องแล้ว
โดนหลายดอกแล้ว ครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคครับยินดีครับ ครับ